ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานไอสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15บาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวไอมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่ไอ
0644867066 ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
สวัสดีครับกาสวัสดี FC แฟนคลับนายต้นกล้าสุขุสุขคนครับวันนี้ ช่วงเวลา1 ทุ่มนะครับพี่น้องครับที่จริงเกษตรกรโทรไปแต่เช้าแหละว่ามั่วมันขึ้นนะครับผมก็มาเบิ่งสัตว์มาจับสัตว์ให้นะครับผสมช่วงเนี่ย ทุ่มหนึ่งนะครับผมกำลังจะไปเห็ดซ่องนะครับพี่น้องครับยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรพ่อพันธุ์นะพี่น้องนะครับพ่อพันธุ์มากกว่า20พ่อพันธุ์นะครับ นี่ครับมากกว่า20พ่อพันธุ์นะครับยินดีรับใช้พี่น้องนะครับ หลายพื้นที่บอกง่ายๆครับพี่น้องครับหลายพื้นที่นะครับเพียงพี่น้องเข้ามาครับ0644867066ครับพี่น้องครับ0644867066นะครับยินดีรับใช้พี่น้องเกษตรกรโดยความเคารพรักครับพี่น้องครับเนี่ย มากมายหลายพ่อพันธุ์ครับพี่น้องครับ สรุปแล้วได้ โลโจ้นะครับพี่น้องครับ เนี่ยโลโจ้ 6/122นะครับ VL นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตัดต่อไปเลยครับได้ผสมเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับประมาณ เกือบ2 ทุ่มแล้วมั้ง <laughs> ทุ่มกว่านะครับทุ่มครึ่งประมาณ ผสม โลโจ้ VL โลโจ้ นะครับ VL โลโจ้กับแม่สีนวลนะครับผมว่าน่าจะคุ้มเรื่องเม็ดสีดีแล้วก็โครงสร้างแม่เขาดีอยู่แล้วครับพี่น้องครับแล้วก็ผลผลิตหรือว่าการจ่ายลูกแม่เขาเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วลูกแต่ละตัวเป็นงัวเลื่อนแสนครับพี่น้องครับแต่ว่าขาดอย่างเดียวคือเรื่องสีนะครับงัวตัวนี้ขาดอย่างเดียวเรื่องสีนะครับพันธุกรรมแม่เขาว่าจะเป็นลำโตหรือว่าเนื้อหนังนะครับพี่น้องครับว่าจะเป็นลำโตเนื้อหนังเรื่องกกหางเรื่องโคนหาง หรือว่าเรื่องข่วงหางนะครับ แล้วก็เรื่องของลึงเนี่ยสวยสุดยอดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับเพียงแต่ว่าเป็นตัวผู้ในการแจกลูกรอบนี้นะครับลูกเขาก็ได้อายุ7 เดือนนะครับ
3
3 เดือนนะครับเกือบ4 เดือนแม่เขาก็เป็นสัตว์คาดว่าน่าจะเป็นรอบที่2นะครับพี่น้องคาดว่าแต่วันนี้ชัดเจนนะครับชัดเจนก็เลย มาเบิ่งให้ตั้งแต่เช้านะครับก็นัดเวลาประมาณนี้ พี่น้องอยากได้หมอผสมเทียมครับยินดีรับใช้พี่น้องนะครับ 0644867066 ครับพี่น้องครับ 0644867066 นะครับ24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องจับสัตว์นะครับสัตว์ไปลงช่วงไหนผมก็ไปให้คือจังซี่ครับทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มแล้วแต่นะครับขึ้นยามเช้าผสมแลงขึ้นแลงผสมเช้านะครับพี่น้องครับ ในจังหวัดใกล้เคียงบุรีรัมย์ก็รับพี่น้องนะครับรับใช้นะครับพี่น้องก็ลองโทรมาเบิ่งราคาสิประมาณใดนะครับพ่อพันธุ์มากกว่า 20 พ่อพันธุ์นะครับสายนอกเต็มถังเลยครับพี่น้องครับโทรมาครับ0644867066นะครับมื้อนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
เบิ่งหมอกสุดรอ อ๋อยุง ไอเสียบเสียบหน้าให้แม่ก่อนได้แล้ว มันจะเปิดน้ำใส่กระมังให้มัน ยังไม่น้ำกิน